พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง คณิตศาสตร์ เล่มหนึ่ง
การเรียงลำดับจำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ และ ศูนย์ เรียงลำดับจำนวนนับ สอง แปด และ ห้า เปรียบเทียบจำนวนทีละคู่
สองกับแปด เมื่อเปรียบเทียบจำนวนทีละคู่ได้ดังนี้ จะได้ว่า สอง น้อยกว่า แปด หรือ แปด มากกว่า สอง สอง กับ ห้า เมื่อเปรียบเทียบจำนวนทีละคู่ได้ดังนี้ จะได้ว่า สอง น้อยกว่า ห้า หรือ ห้า มากกว่า สอง จาก สอง น้อยกว่า แปด และ สอง น้อยกว่า ห้า แสดงว่า สอง น้อยที่สุด แปด กับ ห้า เปรียบเทียบจำนวนทีละคู่ได้ดังนี้ จะได้ว่า แปด มากกว่า ห้า หรือ ห้า น้อยกว่า แปด จาก แปด มากกว่า ห้า และ แปด มากกว่า สอง แสดงว่า แปด มากที่สุด จากการเปรียบเทียบ สอง กับ แปด สอง กับ ห้า และ แปด กับ ห้า สรุปได้ว่า สอง น้อยกว่า ห้า และ ห้า น้อยกว่า แปด หรือ แปด มากกว่า ห้า และ ห้า มากกว่า สอง เรียงลำดับจำนวนนับ สอง แปด และ ห้า จากน้อยไปมากได้ดังนี้ สอง ห้า แปด เรียงลำดับจำนวนนับ สอง แปด และ ห้า จากมากไปน้อยได้ดังนี้ แปด ห้า สอง
ต่อมานะครับ มาดูตัวอย่าง น้อยกว่าไปมากกว่ากันนะครับ จากภาพจะเห็นว่าจำนวนข้างต้น หนึ่ง เป็นจำนวนที่น้อยที่สุด จำนวนที่อยู่ทางขวามากขึ้นตามลำดับ จึงกลายเป็นการเรียงลำดับจำนวนน้อยไปมากนะครับ ลูกแก้วหนึ่งลูก น้อยกว่าลูกแก้วสองลูก หนึ่ง น้อยกว่าสอง ลูกแก้วสองลูก น้อยกว่าลูกแก้วห้าลูก สอง จึงน้อยกว่าห้านะครับ นักเรียนจะเห็นนะครับว่าจำนวนข้างต้นนี้ สิบ เป็นจำนวนที่มากที่สุด จำนวนที่อยู่ทางขวาน้อยลงไปตามลำดับ จึงเป็นการเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะครับ ลูกแก้วสิบลูกมากกว่าลูกแก้วเก้าลูก ดังนั้นสิบมากกว่าเก้าอยู่หนึ่งนะครับ ลูกแก้วเก้าลูกมากกว่าลูกแก้วหกลูก เก้ามากกว่าหกอยู่สามนะครับ การเรียงลำดับจำนวนอาจเรียงจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อยก็ได้นะครับ